สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาแม่นิโคเดินออกกำลังกายนะคะ กับน้องเลิศลักษณ์บริหารขา
ปี โดนไปไปแล้ว
ส่วนลักกี้ก็วิ่งตาม
ขี่ไปทางไหนขี่นำทางเลย
ดูดีนะคะว่าเขาไปทางไหน
โอ้ย
ไปแล้วคุณ รู้ดีว่าพ่อกับแม่จะพาแม่นิโคกับน้องเลิศลักษณ์ไปทางไหนนะคะเนี่ย เดินคู่หูคู่ใจเป๋ไปแล้ว เป๋ประมาณอีกสักครึ่งกิโลก็จะขาเดินเหมือนเดิม
โอ้ยกับพ่อแล้ว มา มาไปกินไปดู มาเก็บมา มาพี่
โอ้สิเวแม่กะลากมาจังเดียวบัด
เรียกไปโหลดเรียกไปได้ มานี่มา
หมากับพ่อหมา
ตัวย่างหางหมดเลย
สร้างกระยานหดหมาเด้อบัดนั้นเป็นหมดทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เอาไปถ่ายคลิปสิ
กำลังมาบ่
กำลังมา
วันนี้มึกกำลังมาได้ไม้มาพร้อมโอ้ได้ไม้กระหุ้งมาพร้อม เลิศกินไม้กระหุ้งมาเลิศเดี๋ยวจะไปหาตัดมาให้กิน อ่ะอ่ะไปละพุ่น แวอย่างเดียวครับ สถานที่ของผม <laughs> บ่อยากย่างน้ำก้นแม่ เบิ่งเบิ่งขัดละเจ้าเบิ่งลูกชายเจ้าขัดเจ้าเออขัดขัดบ่อยากย่าง เดินขัดแล้วนะครับ ผมสิแวแม่กับบ่ให้แวครับ ผมเห็นหญ้าข้างทางหลายครับ อืม
นั่นนั่น
เอาแล้วบ่แม่นดินทรายได้รู้พ่อสิถุยไปถุยมา
เลิศแบบเลิศ
เวแล้วเจ้าเวแล้ว หญ้าเขาปลูกไม่ซ้ำ ขัดขัดแล้วเจ้าขัดบ่อยากไปบ่อยากไปสิเอาหญ้าให้ได้
นั่น
แม่จอดก่อนผมสิแวะเอาหญ้าว่าซั่น ผมหิวหญ้าไปแม่ผมหิวหญ้าข้างทางน่าอร่อยมาก
เลิศ ไปใส่
เวแล้วนี่เวแล้วนี่เห็นบ่นี่หญ้าข้างทางนี่ผมข้างผมเนาะเป็นตาแซ่บ
มาให้กำลังใจจังเลย
น่าอร่อยมากนะคะน่าอร่อยมาก ไปแล้วลักกี้เพิ่นเข้าใจว่าเขาสิไปพุ่นติเนาะ อาลาดอาลาดไปละพุ่น
มาเนี่ย เลิศ
เจ้าละ
มาพี่มามาไปดึงมาเลย
เขียนแห้งเขียนแห้งเขียนแห้งมาเมียว่าให้เว ละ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  เอา โกรธมากนะคะ ผมอยากกินหญ้าข้างทาง
เลิศน่นน่นน่น
ดูดูดู ดู เอาแล้วเอาแล้วโกรธโกรธให้พ่อโกรธให้พ่อเชือกขึ้นหัวแล้วหนูเออเอาหัดข้อแล้วบัดนี้เซ็ตเซ็ตบัดนี้เอา เออเอา เฮ้ย อีพ่ออีพ่อ เอา เจ้า ถึก โกรธให้พ่อนะคะโกรธให้พ่อ โกรธให้พ่อที่ผมจะแวะข้างทางและไม่ให้ผมแวะ ผมเห็นหญ้าอุ้มบุญน่าอร่อยมาก ดูนะคะหญ้าอุ้มบุญข้างทางผมเคยแวะ พ่อไม่ให้แวะแม่นิโคก็เดินจ้ำเอาจ้ำเอาอย่างเดียว ไม่ยอมให้ผมแวะผมเลยโกรธพ่อ
บ่ได้คือว่า
<laughs> ต้องผูกสั้นๆกว่าเดิมแล้วนี่ไอ สาย สายเชือกคอสีแดงนะดึงทิ้งเมื่อเช้าเนี่ย
ไป ไป
ไปแล้ว
ไปโลดไปได้ ที่ดื้อเนาะ
ไปแล้วผุนละละ
นั่น
เจ้าบ่ขาดหัด ขัดขัดข้อแม่บ่ให้แม่ไป ผมสิแวะข้างทางผมเห็นหญ้าหลาย หญ้าเยอะข้างทางพ่อ ผมอยากแวะ ละเจ้าบ่อยากหยัง แล้วตามสบายแล้วนะคะหนูได้แล้ว ได้แล้วเอาแล้วกดให้ลักกี้แล้วลักกี้ เอาแล้วเอาแล้วกดให้ลักกี้แล้วนุ่น คอยเบิ่งเด้อหอดทางแยกเพิ่นสิไปทางใด เอาแล้วเอาแล้วบ่ให้คอยแซงได้แล้ววันนี้ ดูนะคะ แยกนี้จะไปทางไหนจะพาแม่ไปซื้อขนมแต่ไปไม่ได้เจ้าของร้านไม่อยู่เขาปิดร้านลูก เอาละนุ่นโกรธโกรธโกรธที่แม่ไปนะคะดูดูโกรธที่แม่พาไป พ่อเขาไม่ได้ทำอะไรอ้า เสียขาด เสียขาดขัดแห้งขัดขัดไม่อยากไปสิไปซื้อขนมให้ได้ โอ้ผมจะไปซื้อขนม แม่ไม่พาไป ดึงจนเชือกขาด โอ้ยเห็นบอกแม่ผมอยากไปซื้อขนมผมอยากไปซื้อขนมแม่
อ่า
เจอแยก เจอแยกไม่ได้ต้อง ผมต้องได้กินขนม โกรธให้แม่กับพ่อไม่พาไปซื้อขนมดูนะคะนี่ ไม่อยากไม่อยากไปทางนู้นผมอยากไปร้านค้า เอาแล้ว แม่เจ้าก็กินอยู่เจ้าคือจังอาทิมลูกเอ้ย สิแวะมายังทางพี่เห็นลักบอนี่ลักกิโลโอ้ลักอันนี้เขานี่ เออป้ายเขานี่ สิมาย่างตัวโน้นเพิ่นบ่ได้ดอก เพิ่นเอาไว้แล้วออกกำลังกาย นะ <laughs> รีบมากนะคะรีบมากรีบมาก <laughs> รีบมาก
ตัวสามหุ่น ขอห้างบ่มีสิ
ขอห่างมีกระเป๋า
สามหุ่นครึ่งมีบ่ ขอห้าง
อันนี้กำลังสั่งโซ่นะคะ
บ่มีเลยสิ อ๋อของข่อยมีสี่หุ่นอยู่นะข่อยว่าแต่มันเอาสิหอยสี่หุ่นมันใหญ่โพดบ่หันใส่ตัวน้อยนะ
อย่าขึ้นไป
อ๋อแต่เขาบ่เอาจ้ะ
สิไปออกกำลังกายว่าสัน
เพราะว่าขอที่ของขอขอที่ของข่อยมีอยู่ อ่า
นั่นขึ้นไป แวะไปตะทีบเพื่อเดียวแล้วลูกคอยแวะแวะข้างทางตลอดเลย นั่นนั่น
ขายอยู่ขายอยู่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นงานพวกเรา ไปเออมันไม่ต้อง
มีสระการบินไทยแล้วนะคะนี่ แล้วเราก็จะ
ไป
พาน้องเลิศลักษณ์วิ่งออกกำลังกายนะคะนี่มือ คอนกรีตรอบแล้วนุ่น
เราแต่ละแม่มากกว่าที่จะไปเล่นออกจากบ้านที่ก็เลย
ถ้าน้องกะละแมมาก็จะให้วิ่งรอบนี่แหละค่ะนี่ สามกิโลสี่กิโลพอดีอย่าแวอย่าแว
งาน
นั่น บัดนี้ฮะนี่ ตะข้องมึงเด้อ ทั้งสร้างทั้งหมาละบัดฮะนี่
ตีกันจ้าตีกัน
คอยดูนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหางสี่แล้วได้ยินเสียงหมาพาลูกแล่นแท้ เอาแล้วเอาแล้วหางชี้แล้วจะพาแม่วิ่งแล้วนี่
เงิน
ฮึ
เงิน
กี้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 
มาดีกัน
นี่ ถึงบ้านพี่ตะวันน้องตะวันแล้วนะคะนี่ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
ปะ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 
โอ๊ย <laughs> เอาเลยเอาเลยไล่หมาเลย ดูนะคะดูนะคะ อืมเซ็ตลักกี้
เออเนี่ยนี่นี่
ขอบคุณแม่แม่เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะหยาพี่แฝดด้วยนี่หยาพี่แฝดด้วยนี่
มาเลิศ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  เลิศเลิศเลิศ ไป เนาะ แน่แน่แน่
ขอให้แม่แม่ทุกๆท่านนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ไป
รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของแม่แม่พ่อพ่อทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ
บน บนบน บน บน
ไปแล้วลูกกับผ้าเวละ สวัสดีค่ะ
ครับ เลิศลูก